ถ้าเลือกเล่นได้แค่หนึ่งเลน จะเล่นตำแหน่งอะไรหรอครับ จะเลือกเล่น support ครับ เพราะว่าเหมาะกับตัวที่สุดแต่ไม่ชอบเล่นครับ
ทำไมถึงชื่อว่าเกตติล่าเหรอครับ พี่ตั้งให้ครับเลยใช้ตาม
อยากถาม วี ซี เอฟ isilindilz ว่ากินอะไรเข้าไปถึงได้น่ารักขึ้นทุกวันคะ ผมก็กินข้าวปกตินะครับ
วี ซี เอฟ ถึงพี่ไปเปอร์ถ้าได้แชมป์อยากบอกอะไรซีอีโอ ฮ่าฮ่าก็เทปันยากิอร่อยมากครับ
เวลาน้องๆในทีมมีวิธีคุมน้องๆในทีมยังไงบ้างอะไรวะไม่มีครับผมหัวร้อนด้วยผมด่าด้วยผมก็คุมไม่อยู่เหมือนกันไม่มีใครคุมใครครับ
ฝากถึง เอฟ จี สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ชอบปอซ่ากับเพชรศิลาสู้ๆครับ ขอบคุณครับ
มาแข่ง Pro League ซีซั่นแรกกดดันมากไหมครับ กดดันครับ กดดันมากเลยครับ
ฝากถึง เอฟ จี มอนซีอยากถามตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วว่า อยากได้สีผมแบบนี้ต้องบอกช่างว่าสีอะไร จะได้ไปย้อมตามสีสวยมากซีซั่นที่แล้วสีสีอะไรอะสีม่วงเหรอผมเอารูปให้เขาดูนะอยากย้อมสีอะไรก็เอารูปให้เขาดูเลย มีนักแข่งคนไหนเป็นไอดอลบ้างไหมถ้าตอนนี้ก็น่าจะเป็นซีซีแฟตบูครับแต่นานแล้ว
เอ็ม โอ พี คาวายครับเขาใจเย็นครับ
เป็นเฟิร์สวันครับ เพราะว่าเป็นโนหนึ่งโนตึงคนถ้าเลือกเล่นได้แค่หนึ่งเลน จะเล่นตำแหน่งอะไรหรอครับ
ถ้าอยากเล่นตอนนี้เหรอ ก็น่าจะ mage นะ ไม่ก็ carry แหละ
จะเลือกเล่น support ครับ เพราะว่าเหมาะกับตัวที่สุดแต่ไม่ชอบเล่นครับ
ถ้าไม่ได้เป็นนักแข่งอยากจะทำอะไรมากที่สุดเหรอคะตั้งใจเรียนครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่แตกต่างกับตอนที่เราแข่งใน semi-pro บ้างเหรอครับ semi-pro ซ้อมสองทุ่มครับแต่ Pro League ซ้อมตั้งแต่บ่ายครับต่างกันครับเวลาซ้อมไม่เหมือนกันด้วย Pro League ซ้อมซ้อมถึงเที่ยงคืนครับ semi-pro ซ้อมเสร็จก็นอนเลยครับแต่นี่ต้องกด rank ต่อด้วย
อยากให้ช่วยแนะนำน้องๆคนไหนที่อยากจะมาแข่ง มาเริ่มแข่งแบบที่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ที่บ้านไม่ค่อยเห็นด้วย ดูก่อนว่าชอบเล่นตำแหน่งอะไร ว่าถ้าอยู่ในช่วงแบบว่าเรียนอยู่ก็ผมผมว่าแนะนำให้เรียนไปก่อน
มีวิธีรับมือคอมเมนต์ที่ไม่ดีแย่ๆยังไงบ้างคะ แต่ละปีไม่เหมือนกันนะ มันก็แล้วแต่บางทีก็ไม่สนใจ บางทีก็มองเป็นเรื่องตลก บางทีก็สนุกดี บางทีก็ช่างมัน บางทีก็ไม่ได้อ่านครับผม
พี่ม่อนเคยคิดที่จะเล่นตำแหน่งอื่นบ้างไหมนอกจาก mid lane หรือว่าเคยเล่นตำแหน่งไหนมาบ้างแต่ก่อนเคยเล่นป่าครับ ถ้าอยากเล่นตอนนี้เหรอ ก็น่าจะ mage นะ ไม่ก็ carry แหละ
บอกแต่ละตารางเวลาในแต่ละวันคร่าวๆได้บ้างไหมครับตื่นก็เตรียมซ้อมครับเตรียมซ้อมบ่ายถ้ามีซ้อมบ่ายก็ไม่มีซ้อมบ่ายก็กด rank ต่อครับกด rank ถึงเย็นแล้วก็รอซ้อมสองทุ่มถึงห้าทุ่มต่อครับประมาณนี้
ฮิวตัวเองยังไงเหรอครับเวลาที่แพ้หรือว่ารู้สึกไม่โอเค ก็หาอะไรทำก็ได้ครับใครเครียดดูหนังฟังเพลง
ขอทีมในฝันของตัวเองห้าตำแหน่งหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ support อิตาลินดิวด้านล่าง mage นูนู Dark Slayer มอบให้เกซิล่า <laughs> Jungle โนหนึ่งคนนี้ก็คือ เอฟ วัน carry อีเลดีกว่าคือโนหนึ่ง
ทำไมถึงชื่อว่าเกตติล่าเหรอครับพี่ตั้งให้ครับเลยใช้ตาม
แนะนำฮีโร่สักตัวสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่น mage หน่อยได้ไหมครับ แนะนำผมว่าน่าจะเป็นคิกซี่ครับ เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมาตรฐานนะทุกคนเล่นน่าจะเล่นเล่นเป็นอยู่แล้ว
มีน้องๆเข้ามาในทีมหลายคนเลยต้องปรับตัวเยอะไหมคะ ก็ไม่เยอะครับปรับตัวปกติครับ
คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะไหมตั้งแต่เริ่มแข่ง Pro League ครับตอนนี้ ถ้าให้เป็นเรื่องการเล่นผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนอกนอกจาก meta มันเปลี่ยนไปทุกซีซั่นนะครับมันก็ต้องทำให้เราอ่านเกมเยอะขึ้นทำเกมเยอะขึ้นเรื่องอารมณ์ผมไม่เคยเปลี่ยนผมอารมณ์แบบว่าค่อนข้าง standard อยู่แล้วไม่หัวร้อนไม่อะไร
ขอสามคำให้กับสไตล์เล่นของตัวเองหน่อยค่ะ เล่นอย่างมั่ว
อยากถามพี่ไปเปอร์ทำไมคนเล่น offlane ถึงมีแฟนสวย เฮ้ย อันนี้ธรรมดาอยู่แล้วนะธรรมดาแล้วทำไมคนเล่น carry ถึงเป็นได้แค่พี่น้อง เฮ้ยอย่างนี้ต้องถามพิชชูเองนะ ต้องถามพิชชูเอง
เป็นกำลังใจให้น้องๆ วี ซี เอฟ ทุกคนนะ ฝากดูแลเฮียนันด้วยนะ ขอบคุณครับ ผมจะดูแลตัวเองให้ดีครับ เพราะแก่แล้ว
อยากถามพี่อิสรินดิวตัวอะไรที่พี่เอาไป roam ไม่ได้บ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า เอฟ ซี ครับติดตามมานานแล้วเล่นได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าจะเก่งไม่เก่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> อยากถาม วี ซี เอฟ อิสรินดิวว่ากินอะไรเข้าไปถึงได้น่ารักขึ้นทุกวันคะผมก็กินข้าวปกตินะครับแต่ชอบกินกะเพราหมูกรอบช่วงนี้
ผมสงสัยว่าถ้าเกิด ซี อี โอ ขึ้นเงินเดือน ถ้ายังถ้ายังไม่แพ้แล้วโดนไล่ออกก่อนนะ อะไรวะเนี่ยจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรนึกอยู่ทำ
อะ
เนี่ย
นะครับ
นี่นี่ผม
เอางี้
ผมสงสัยว่าถ้าเกิดซีอีโอขึ้นเงินเดือนอ่ะไปจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเขาวงเล็บมาว่าถ้ายังไม่แพ้แล้วโดนไล่ออกก่อนนะ
คือแซว
อ๋อก็ซื้อของกินของใช้ฮะ
มีช่วงเวลาที่ไม่เคยลืมเลย ตั้งแต่เป็นนักแข่งมาบ้างไหมคะ น่าจะเป็นช่วงที่คัดเข้า Pro League ครั้งแรกครับ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นได้ไม่นาน แต่ก็รู้สึกว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ ก็เลยได้เข้ามาแข่งก็ดีใจ หนูขอกำลังใจในการเรียนออนไลน์อยู่บ้านหน่อยได้ไหมคะ ติดตามผลงานพี่เสมอนะคะ ตั้งใจเรียนครับ จบ จะได้มีเงินมาเปย์ผมครับ ขอบคุณครับ ทุกคนมันก็ต้องแบบว่าเหนื่อยมีท้อบ้างในการทำงานหรือว่าการเรียนของแต่ละคนนะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจเราก็จะผ่านไปได้เอง
อยากถาม วี ซี เอฟ อิสรินดิวว่าทำไมพี่ปองถึงเล่น roam โหดจังครับฝึกซ้อมเยอะๆนะครับแล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองบ่อยๆคิดเยอะๆแบบคอยหาอยู่ตลอด
อยากถามมาเลเซียว่าคิดว่าจะแชมป์ไหมครับเอเดสนี้ไม่รู้ว่าจะแชมป์มาแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับไซเปอร์รักษาฟอร์มการเล่นยังไงครับเล่น rank วันละห้าหกเกมครับ <chuckles>
ถ้าผมได้แชมป์กับทีมบาเลนเซีย ผมอะจะทำอะไรเป็นอย่างแรกนะครับ อยากไปฉลองกับทีมบาเลนเซียทุกคนเลยนะครับ อยากให้แบบได้ไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าหยุดได้ไปไหนด้วยกันแบบไปเหมือนกับอารมณ์แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย อยากให้มีสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ก็ผ่านโควิดมานานผมก็แบบแทบแบบไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหน ก็อยากไปพักผ่อนกับทีม
ลุงนันสนใจอยากลองเป็นโค้ชบ้างไหมคะก็ก็มีทำอยู่บ้างแต่รู้สึกว่าทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ครับมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่อยากเริ่มต้นทำอะไรที่คนรอบตัวไม่ค่อยสนับสนุนหน่อยครับพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นไปเรื่อยๆครับแบบว่าไม่ต้องทำทีเดียวให้เขาเห็นแบบเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยก็ค่อยๆเริ่มมาจากทีละหนึ่งสองสามไปก่อนก็ได้ถ้ามันดีจริงแล้วเราทำได้ดีออกมาจริงๆเนี่ยสักวันหนึ่งมันจะต้องมีคนสนับสนุนเราแน่นอน
วี ซี เอฟ ถึงพี่ไปเปอร์ถ้าได้แชมป์อยากบอกอะไร ซี อี โอ ห้าห้าก็เทปันยากิอร่อยมากครับ
สำหรับการที่ผมได้ย้ายมา วี ซี เอฟ นะครับ ก็ได้ปรับตัวเยอะนะครับ ก็ปรับอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่แบบต้องปรับตัว เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ด้วยกันครับ ก็ต้องเรียนรู้อะไรกันใหม่ ๆ ก็คิดว่าช่วงนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ และแต่ละคนก็น่ารักมาก และก็เก่งมากทุกคนเลย ทั้งโค้ชทั้ง Player นะครับ สโมสรก็ดูแลดีด้วย
เวลาน้องๆในทีมมีอะไรอะเวลาน้องๆในทีมมีวิธีคุมน้องๆในทีมยังไงบ้างอะไรวะไม่มีครับผมหัวร้อนด้วยผมด่าด้วยผมก็คุมไม่อยู่เหมือนกันไม่มีใครคุมใครครับ <chuckles> พยายามบอกให้ใจเย็นๆครับแล้วก็แต่ว่ายังอยู่ในระหว่างแข่งเนี่ยแหละก็จะพยายามบอกว่าเออลืมมันไปก่อนเรายังเหลือเกมที่ต้องแข่งอีกนะส่วนเรื่องที่พลาดเนี่ยเราค่อยเคลียร์กันตอนจบจบแมตช์ไปแล้วอะครับให้เล่นกันแบบใจเย็นๆแล้วก็ยังเชื่อใจกันอยู่ก่อน
ถึงแก๊งเพนกวินอยากให้อยู่กันยาวๆ แล้วได้แชมป์ด้วยกันสักครั้ง โดยที่คำถามเนี้ยแบบฝากถึงทุกคนเลยนะครับ เอาคนแรกนะครับ ก็ฝากถึงพี่นัน พี่ใหญ่ที่คอยดึงสติและ cheer up น้องๆ ชอบที่พี่มีความเป็นผู้ใหญ่ ทัศนคติพี่ดีมากเลย เอ๊ะ หรือเพราะอายุ ฝากถึงพี่จู้นะครับ คนอะไรมีแต่มีม แต่จู้เป็น carry ที่หาจังหวะเล่นได้ดีมากคนนึงเลยนะ พาทีมเข้า win ที please อันนี้ล้อจู้แหละ อันนี้ฝากถึงน้องม่อนนะครับ เด็กอนาคตไกล ม่อนเล่นป่าแบบเพื่อทีมมาก ไม่ได้โดดเด่นแต่เติมไฟทีไรคือโหดมาก หาทำเก่ง ปังมากแกล ฝากถึงไปนะครับ ขอให้มั่นใจในตัวเองนะ ไปเป็น offlane ที่เก่งอยู่ในลีกของไทยเลย รู้ตัวไหม ถึงแม้จะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ใครจะมองว่าไปง่าย เราว่าเขาต้องไปคิดใหม่ ทำได้ดีแล้วไป เก่งมาก แล้วก็อันนี้นะครับ ก็ฝากถึงปองหรือฝากถึงผมนะครับ รวมประสบการณ์เยอะ ไม่รู้เพราะอะไรถึงเข้ามาทีมนี้ แต่ปองเติมเต็มส่วนที่ขาดได้ดีมากเลย เรารู้ว่าปองเก่ง แต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ การเล่นของปองดูโดดเด่นกว่าแต่ก่อนมาก และที่สำคัญคือปองเล่นเข้ากับคนในทีมได้ดีจัง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่นานๆ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของปองแหละ ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทีมพวกผมด้วยนะครับ ฝากถึงก้านะครับ น้องขยับมาเป็นตัวสำรอง แต่เชื่อว่าการมาของปอง น้องได้ประสบการณ์เต็มๆ เรียนรู้และโตขึ้นจากมันนะ จะได้เก่งขึ้น ฝากถึงนายนะครับ ไมล่า ไอ้นายเด็กน้อยอาบน้ำบ้าง ขอร้อง หยอกหยอก จะมีโอกาสก็อยากเห็นนายลงเล่นนะ อันนี้คือมาแซวแล้วอันเนี้ย สุดท้ายนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนในทีมบาเลนเซียเลย support เสมอ จุบุจุบุค้างคาวค้างคาว
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆที่คอยติดตามเชียร์เรามาตลอดไหมครับ
ก็ดีใจครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามตลอดขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์ วี ซี เอฟ นะครับ ฝากเชียร์พวกเราในรอบ Play Off ด้วยนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ถึงแม้ซีซั่นนี้จะดูไม่ดีแต่ว่าพวกเราก็ทำให้ดีที่สุดได้ คอยเชียร์กันต่อไปด้วยนะครับ
สู้ๆครับ